อยากเร่งแรงเราก็เร่งแรงใส่นะ แทนที่จะค่อยๆ โอ้โห ตรงนี้ทำไมมันแรงอะ
โอ้ยแรงมาก โอ้ยรอดไหมเนี่ย
โอ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นลึกกว่าเยอะ ตรงนี้ไม่ลึกหรอก
เหรอ โอ้น้ำมันมันน้ำมันขึ้นเยอะมากเลยอะ
มัน มันเป็นช่องมั้ง มันมันถึงไหลแรง
มีมี
มันริ้ว
อันนี้อีกกี่จุดอะ
ไม่รู้
อันนี้อะไร หน้าบริษัท เออหมดยัง
วางเบรก
เออ โอ้เจออีกแล้ว
นี่ต้นอะไรอ่ะ สวยจัง
อันนี้ตีนเป็ดจ้า
ดูสวยเลยอ่ะ
ตีนเป็ดตีนเป็ดน้ำดอกสวยสีขาวเหมือนคล้ายๆกับลีลาวดี
สวยเลย
ดอกคล้ายๆนะมองไกลๆอ่ะ
ใบก็สวยมันเต็ม มีลูกด้วย
เนี่ยหนู เออใช่ลูกมันใหญ่คล้ายๆน้ำเต้าลูกมันแต่ลูกเล็กกว่า
อย่างกับลูกมะตูม
อ่า ว้าวเต็มถนนเลย
อันนี้ อันนี้เยอะนะ แต่ว่าไม่ลึกเท่าไหร่
จะรอดไหมล่ะ
รออยู่ ตามมารถคันนี้ไป เวลาที่มันแหวกน้ำอ่ะ น้ำจะไม่สูง
ตรงสะพานนู้นก็น่าจะหมดเนาะ
โห
หมดไหมพี่ว่า
แม่ เต็มฝากระโปรงยังวิ่งมาแล้ว คันหน้าวิ่งแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น มีมีรถใหญ่
น้ำมันไม่ได้สูงหรอก แต่คันหน้าวิ่งตรงนู้นแต่ตรงนู้นน่าจะลึก
วิ่งตามร่องไป
เกือบถึงฝากระโปรง
วิ่งตามร่องไปครับ
เกาะไว้ หมด หมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวขึ้นสะพานก็รู้ <laughs>
เนี่ยตรงนี้ลึกสุด เป็นแอ่ง
โอ้ยเนี่ย
ต้องวิ่งตามไอ้นี่ไป
คนแถวนี้เขาก็ชินแล้วเนาะท่วมขึ้นทุกวันปะหรือว่าเป็นหน้าหน้าเงี้ย
ใช่น้ำขึ้นน้ำลง
มันเป็นประจำทุกวันเหรอ
อืม
อะไรอะตำบลนาเกลือ โอ้รถจอด ระวัง หมดแล้วปะ
น่าจะ
มันจะเป็น
มาจอดทำเอง
ทะเลนะ
ไม่ใช่ปากอ่าว
ปากอ่าวเหรอ หมดแล้วล่ะอันนี้จะถึง บางขุนเทียน
ไม่น่ามีแล้ว
อืม เดี๋ยวตรงแยกรถรถติดรถติด อบต.นาเกลือ
นี่ห้องไหว้ไก่อะไร
สมุทรสาครบางขุนเทียนตรงไปจ้า